ท่าเนี้ยเรียกว่าท่าร่างทรง
ต่อไปถ้าฉันเด็ดสุดในปัตตภีแน่
สมควรเก็บเวลานะครับ ขอเชิญเหล่าสาวงาม ขึ้นเวทีเลย ถึงเวลากับคำถามแล้วนะครับ หมายเลขหนึ่ง เลือกคำถามได้ก่อนเลยครับ
โหพิธีกรถ้างั้นฉันไม่ได้เลือกสิ
ใจเย็น
ฉันไม่ได้เลือกคำถาม
โอเคครับ โอเคครับ หมายเลขหนึ่งเลือกคำถามได้เลยครับ
หมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งเชิญแนะนำตัวและคติประจำใจเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ รุซี่ รุชรามรณชีวี คติประจำใจนะคะ เราไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใคร เพราะเราไม่ใช่ไก่ ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยเพื่อน ไม่ต้องแข่งขัน แข่งคอนกันดีกว่า
หยุด
หยุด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 
นี่สำหรับคำถามหมายเลขหนึ่งนะครับ คุณรู้จักนางนพมาศหรือไม่ นางนพมาศเป็นใคร
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ นางนพมาศก็คือ มีอยู่คนหนึ่ง นางชื่อว่าเอก แต่นางอยู่แถวผ่านนบ เพื่อนเพื่อนเขาก็เลยเรียกว่า นางนบ
เสียงใครวะ ไม่สีตังหรือเปล่าอ่ะ
แล้วคนแถวนั้นก็เลยเรียกเอกว่า นางนพมาศขอบคุณค่ะ
เก่งมากแก
ต่อไปขอเชิญหมายเลขสองนะครับ
Okay.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว นารินีศรีสุขใจ คติประจำใจที่ฉันมีวันนี้ได้ เพราะฉันผ่านเมื่อวานมาแล้วค่ะ
เก๋มาก
หมายเลขสองเชิญเลือกคำถามครับ
ข้อที่สี่ค่ะ
สำหรับข้อที่สี่นะครับคำถามมีดังนี้ คุณคิดว่าคุณจะได้ตำแหน่งนางนพมาศหรือไม่ หากไม่ได้คุณจะทำอย่างไร
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ถ้าวันนี้ไม่ได้เป็นนางนพมาศไม่เป็นไรค่ะ เพราะนางนพมาศไม่ได้อยู่ที่มงกุฎหรือสิ่งของค่ะ มันอยู่ที่จิตใจค่ะ แต่วันนี้ถ้าไม่ได้ก็จะแย่งมงไงคะ
อ้าว เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะครับเชิญหมายเลขสาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรัตน์สวัสดีศรีสุนทรนะคะ คติประจำใจนะคะก้าวแรกไม่เป็นไร แต่ก้าวสองสิบแปดค่ะ
น้องหมายเลขที่สามเชิญเลือกคำถามได้เลยครับ
เอาข้อสามค่ะ
คำถามมีดังนี้นะครับหากคุณต้องการทำกระทงแต่ใบตองดันหมดคุณคิดว่าจะหาสิ่งใดมาทดแทนหรือทำอย่างไรครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ เออดิฉันคิดว่าถ้าใบตองหมดก็ใช้ใบกล้วยสิคะ เพราะใบกล้วยก็เหมือนใบตอง ใบตองก็เหมือนใบกล้วยค่ะ
มันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
มันก็เหมือนกันแต่เป็นคนละแบบไง
คนละแบบยังไง
ก็แค่ชื่ออะไม่เหมือนกันแหละ
นี่บัว บ้าหรือเปล่า มันก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ
แกมันไม่เหมือนกัน บ้านฉันนะปลูกต้นกล้วยฉันรู้ดีอย่าเถียง
เชิญเชิญครับเชิญคนต่อไปครับหมายเลขสี่เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพัชรีพร ตีขจรเกียรติ คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
อยู่ที่ไหนเหรอคะ ถ้าเจอแล้วช่วยบอกด้วยนะคะ
งงๆเหมือนกันนะครับสำหรับน้องหมายเลขสี่คนนี้น้องเลือกคำถามหมายเลขอะไรครับ
หมายเลขสองค่ะ
หากคุณได้รับตำแหน่งนางนพมาศและเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทคุณจะนำไปใช้อะไรบ้างครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ก็จะนำเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคให้บ้านเด็กกำพร้าค่ะ
จะบริจาคเท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบบาทก็พอแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
บริจาคยี่สิบบาทบริจาคเพื่อ
ขี้งกนั่นเนี่ย
ขอเชิญหมายเลขห้านะครับ
นางสาวสรัลรัตน์คุณสมบัติไม่เพียบพร้อมคติประจำใจนะคะในวันที่หนูล้มหัวเข่าหนูก็ถลอก
โอ้ยหนูปวดฉี่
นี่ค่ะติดพลาสเตอร์อยู่ค่ะเจ็บมากเลยค่ะขอเลือกคำถามข้อที่ห้าค่ะเพราะไม่มีให้เลือกแล้วค่ะ
คำถามข้อที่ห้านะครับถ้าสมมุติคุณมีศัตรูหรือคู่แข่งในการแข่งขันคุณมีวิธีจัดการอย่างไร
หนูไม่ทำอะไรค่ะเพราะหนูอะสวยกับคู่แข่งสามคนนี้ค่ะ
เลิศ
แต่จริงๆแล้วหนูก็เคยวางยาถ่ายให้เพื่อนนางงามคนหนึ่งนะคะ
เฮ้ยไปบอกเขาทำไม
นี่แกเองเหรอ ว่าแล้วเชียว
ไม่ใช่มันเป็นวิตามินต่างหาก
บ้า ทำ
ใช่
จบสำหรับรอบของคำถามนะครับ รอบต่อไปคือการตัดสินของขวัญใจมหาชนจะตัดสินจากพวงมาลัยนะครับเชิญผู้ชมมอบพวงมาลัยให้กับนางนพมาศได้เลยครับ
ไม่ตอบ หนูหนู
ค่ะ
ไปที่ไปที่
ให้ฉันบ้างดิ
หยุดหยุดหยุด หยุด หยุดทุกคนหยุดหยุดหยุด เฮ้ยหยุด วุ่นวายจริงๆ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนับคะแนนจากพวงมาลัยสักครู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับสำหรับรอบนี้นะครับเป็นโมฆะนะครับ
อ้าว
เราจะไม่มีรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับ
อ้าว อ้าว ทำไมอ่ะแล้วอุตส่าห์แย่งมาได้เนี่ย
เออเนี่ยเจ็บหมดแล้วทั้งเนื้อทั้งตัว
ใช่นะไม่เอาแล้วไปเลย
ต้มหูก็หายไปแล้ว
ต่อไปนะครับเราจะประกาศผลรางวัลผู้ชนะแล้วนะครับขอเชิญท่านอภิวัฒน์สมบัติขึ้นมามอบรางวัลด้วยครับ และนี่ มงกุฎประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เชิญท่านประธานเลยครับ
สำหรับหน้าที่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 ระทึกถึงถึง รางวัลวัน สำหรับหลับ ของคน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 
ช้าจัง
ที่จะจะจะ ชนะนะนะปีปีนี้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 ได้แก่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 
ไม่ยอม พ่อมองมาด้วยกันก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันต้องได้มงฉันต้องได้มง
พิธีกรไปหามงกุฎมาหน่อย
ท่านประธาน นี่นี่มงกุฎกองประกวดเรา
โอ้โห เพชรหลุดหลุด จากมงกุฎหนึ่งล้าน เหลือมงกุฎหนึ่งบาท
เออให้ฟรีก็ยังไม่เอาเลยค่ะ
เมื่อมันเป็นอย่างนี้
มอ มอ
เฮ้ยงั้นผมหลุด
เป็นซาก
หมดกัน งานนี้
เฮ้ยหักเลยเหรอ
ล่ม พวกเธอทุกคน ที่ทำงานนี้ล่มต้องชดใช้
แล้วเงินรางวัลจะไม่ได้เหรอคะ
ใช่ ไม่มีใครได้ เพราะพวกเธอทุกคนทะเลาะกันไม่มีความสามัคคีเป็นถึงนางนพมาศผู้เข้าประกวดเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชน ทำแบบนี้ไม่ได้ ฉะนั้นเงินรางวัลฉันจะลิบเพื่อจะไปบริจาคให้แก่การกุศลโครงการ คืนชะนีสู่ป่า นี่ไม่ใช่นางงามแล้วพอเหอะพอเหอะ ดูจะเป็นเป็นบ้าแล้วเนี่ย
ไม่ได้อ่ะโอ้นะ
เงินรางวัลก็ไม่ได้ มงกุฎก็พัง ถ้วยรางวัลก็ไม่ได้
ไม่น่าทะเลาะกันเลยพวกเรา
เราไม่ทะเลาะกันแล้วนะ เผื่อพี่หน้าจะได้ประกวดอีก
ฉันต้องชนะ
ไม่
ไม่ อย่าทะเลาะกันสิ มาพวกเรา
กำลัง โอ้ย ปีหน้าฉันต้องชนะ